ไปเลยเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์เราต้องมีความสุขไปออกกำลังกาย ท้าทายหิมะดู <laughs> รีบออกกำลังกายรีบใส่เสื้อผ้าดู vivi เดี๋ยวเปิด ติดไฟแล้วเมื่อคืนนี้ติดไฟไปเลยสู้ๆดอดีดองดองดองดอดีดองไปออกกำลังกายกับ vivi สู้ๆค่ะ โยกเข้าไปโยกเข้าไปดอดีดองดองดอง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  โยกใส่เสียงพิณเสียงแคนเนาะ เซิงเซิงเซิง เซิงว่ามันเซิงดิ เถ่าแล้วว่าไปเซิงกับไผเนาะ โยกโยกเข้าไป เอาโยกซ้าย โยกขวา โดดีดงดงดงโดดีดง โดดีดงไปแย่ไข่มดแดง <laughs> ไปแย่หิมะ ไปแย่ไข่มดแดงตัวนี้ได้แต่หิมะ ไปกินหิมะมาแล้วเดี๋ยว รีบใส่เสื้อ เนี่ยเสื้อกันหนาวยังมีสองสัน อันนี้เสียงพิณนี้เป็นเสียงพิณ โอ้ยเด็กนักเรียนนะคะ ยอดวิวเป็นล้านนะนี่ดอดีดงดงดงดอดีดง ออกกำลังกายก่อน โยกไปโยกไปให้เหงื่อออก ขยับสลัดไป สลัดไปสลัดแขนขา ไป ไป โยกไปจนนะคะ โยกให้ เดี๋ยวค่อยใส่ ออกกำลังกายแล้วมันเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว สายย่อ สายย่อ สายโยกดูที่เสียงเขา เสียงรถเขาเกตดดีดงดงดงดดีดงรถก็เกตหิมะค่ะ เดี๋ยว ค่อยใส่เกตขาก็เลย มาเลยค่ะ ยืด ยกแขนยางวันนี้ทำตาม vivi เราเร็ว ใครอยากหุ่นดีหุ่นสวย อย่าลืมออกกำลังกาย เมื่อก่อนตัวเล็กๆเขาบอกว่ามาทำงานที่สวิตเขาว่า vivi จะตกหิมะตายว่าตายจะเทือ เพราะว่าเราดูแลสุขภาพเรา มันดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ ออกกำลังกายก่อน ไฟค่ะ ข้างนอกเดี๋ยวพาไปดูเขาเกตน้ำแข็ง ไม่ใช่น้ำแข็งเขาใช่ เขาโรยเกลือเขาเกตหิมะ ท้าทายออกกำลังกายท้าทายลมหนาว ท้าทายหิมะท้าทายความเย็น การที่เราออกกำลังกายนะยืดเส้นยืดขึ้นไปยืดขึ้นไปยืดขึ้นไป ยืดไปค่ะ ยืดขึ้นไปยกแขนยกขา ยกไปวันนี้ยกแขนยัง ใครอยากแขนเรียวยกบ่อยๆ ใครอยากขาเรียวยกบ่อยๆยกแขนยกขานะคะ ที่เมืองนอกนี้ต้องต่อสู้กับอากาศ แล้วก็ต้องต่อสู้กับ ชีวิตการเดินทางยากกว่าอยู่เมืองไทยนะคะ ความเป็นอยู่ก็ค่าครองชีพก็สูงริบลิ่ว มีคนถามบอกว่า ไปร้านไทยไปซื้อมะละกอแม่ มะฮุ่งน้อยหน่อยๆแม่สั่งกิโลขายหน่วยละ6 ฟัง 7 ฟังโอ้ยอยู่ vivi ก็เลยพูดตลกเข้าหัวเราะ อยู่เมืองไทย อยู่บ้านค่อย มะละกอดกเตะถิ่มสนอก สลัดเข้าไป สลัดไขมันออกไป หน้าท้องออกไปตีตี โดดีดงดงดงโดดีดงโดดีดงดงดงโดดีดง โดดีดงดงดงขยับขยื่นนะคะ ไปเลย ดูนี่ดื่มน้ำชา น้ำชายัง ถีบไปจักรยานถีบจักรยานบน ตอนนี้ไปถีบจักรยานข้างนอกไม่ได้แล้วก็ต้องถีบจักรยานในบ้านเลยค่ะ ถีบจักรยานบนบก อันนี้ยืดขา อันนี้กำลังขา โอ้ยเหงื่อ ไม่ยอม รีดออกรีดออกไป ถีบจักรยาน Velo fahren วุบวุบวุบ นะคะ นี่คือเราจะได้ส่วนหน้าท้อง หน้าท้องเราจะแบน ใครที่ทำงาน ร้านอาหาร บางคนบอกว่า ไม่อยาก เราแก่แล้วเราไม่ต้องไปกระโดดโลดเต้นค่ะเรานั่งแค่บริหารแขนเรา ถ้าคุณไม่ยกแขน แขนคุณก็จะหย่อน หนังคุณก็สิเหี่ยวหย่อนยาน หย่อนยาน ดูผม vivi โอ้ย อ้าว vivi หัวงอกทุกเส้นเลยตายแล้ว สิบ่ได้ไปย้อมผมซะบ่สิไม่ย้อมมากก็ไม่ดี จะปล่อยให้มันงอกตามธรรมชาติเหมือน น้องยานยกไปยกไป นั่งย่านเพิ่นก็บ่ย้อมหัวงอกดอก ฝรั่งเขาปล่อยธรรมชาติ เห็นไหมเหงื่อ ไปจะพาไปดูหิมะ อย่าลืมยกนะคะ ส่งหัวใจให้เพื่อนๆ ออกกำลังกาย เราจะได้ต่อสู้กับ โลกภายนอกต่อสู้กับทุกอย่าง ถ้าเราสุขภาพดี เราสุขภาพดี vivi เหรอ vivi 61ดูสิ นะ เราแก่แล้วเราต้องออกกำลังกายแขนขา แขนแขนขาขา กระดูกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ดื่มนมดื่มกินชีสชีสบ่อยๆชีสก็ช่วยได้ดื่มนมนะคะ แคลเซียม บ้านเฮาก็กินปลาซิวหมกปลาซิวกินปลาเยอะๆวันนี้จะทำปลาอีกแล้ว โดดีดงดงดงโดดีดงโดดีดงเสียงพิณโดดีดง นะคะไปทำดูเพื่อน ถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราตื่นเช้าขึ้นมาดื่มน้ำหนึ่งแก้วน้ำสะอาดน้ำชาร้อนๆตัวนี้หน้าหนาว ใครอยากหุ่น ใครอยากเป็นสาว2,000 ปียกมือขึ้นยกมือขึ้น แต่ vivi จะมีเพราะว่าวิทำแต่กับข้าว ปัญหาจะรีดหน้าท้อง เดี๋ยวดีดงดงดงเดี๋ยวดีดงดงดงเดี๋ยวดีดง ไปทำดูนะคะเพื่อนๆถีบจักรยานยกแขนยกขาขึ้นข้างบนแล้วเลือดเราจะไหลลง นะคะเราให้เรา อยากแขนขาเรียวเราก็ต้อง สลัด ไขมันออกไปสลัดออกไป ไปทำดูนะคะเพื่อนๆ รักทุกคนดูแลสุขภาพด้วยสู้สู้สู้ ไปละเดี๋ยววิไปดื่มน้ำชาที่เหลือ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ร่ำรวยนะ ใครดู vivi ต้องรวย